ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกสอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเหตุทะเลาะวิวาทระหว่างชายหนุ่มชาวต่างชาติผู้ประกอบอาชีพมัคคุเทศก์หรือว่าไกด์นำเที่ยวได้ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกับผู้ช่วยไกด์สาวชาวไทยบนรถต่อหน้าลูกทัวร์ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนมากเหตุน่ะเกิดเมื่อ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาระหว่างเดินทางกลับจากพัทยาเข้ากรุงเทพกล้องวงจรปิดบนรถสามารถจับภาพไว้ได้ชัดเจนจากนั้นพอกลับถึงโรงแรมที่พักย่านลาดกระบังไกด์นำเที่ยวหนุ่มคนดังกล่าวยังไม่ยอมยุติเดินเข้าไปหาผู้ช่วยไกด์สาวชาวไทยพยายามที่จะทำร้ายร่างกายถึงแม้จะมีคนเข้าห้ามปรามส่วนว่าสาวผู้ช่วยไกด์ก็พยายามวิ่งหนีจนไกด์หนุ่มเกิดอารมณ์โมโหหยิบกระเป๋าเดินทางของผู้ช่วยไกด์สาวไทยดังกล่าวทุ่มลงไปในสระน้ำของโรงแรมเบื้องต้นผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังผู้ช่วยไกด์สาวชาวไทยทราบว่าเหตุน่ะเกิดขึ้นเนื่องจากขณะที่พาลูกทัวร์ไปเที่ยวชมที่วัดแห่งหนึ่งในพัทยาเพื่อนำลูกค้าทัวร์ไปช้อปปิ้งที่วัดดังกล่าวซึ่งเมื่อเดินทางไปถึงวัดลูกค้าก็ได้ฝากกระติกน้ำร้อนเอาไว้กับตนและลูกค้าก็ไม่ได้เข้าไปช้อปปิ้งเลยซึ่งจะทำให้ทางบริษัทนั้นถูกปรับเป็นเงินจำนวน สองพัน บาทตนก็ได้ขึ้นไปที่ออฟฟิศเพื่อไปดำเนินการเรื่องไม่ให้ถูกปรับและได้เอากระติกน้ำของลูกค้าไปฝากไว้กับไกด์นำเที่ยวพอเสร็จเรื่องแล้วก็ได้ออกมาเรียกรถพร้อมประสานลูกค้าขึ้นรถเพื่อกลับโรงแรมที่พักถึงโรงแรมตนก็ได้ขึ้นไปเคลียร์งานจนเสร็จเรียบร้อยลูกค้าทัวร์ก็มาถามหากระติกน้ำตนก็บอกไปว่าอยู่กับไกด์ไปเอาได้เลยเมื่อลูกค้าขึ้นไปหาไกด์ไกด์ก็อารมณ์เสียโวยวายขึ้นมาจากนั้นก็พาลูกค้าออกไปทัวร์ต่อที่ร้านค้าแห่งหนึ่งเสร็จแล้วตนก็ออกมานั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับไปที่ออฟฟิศเพื่อที่จะไปเอากระติกน้ำซึ่งอยู่ตรงที่นั่งของไกด์หนุ่มชาวจีนพร้อมกับถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูเพราะไม่อยากให้มีปัญหาและไกด์หนุ่มคนดังกล่าวก็เกิดความไม่พอใจสุดท้ายก็เกิดเหตุขึ้นดังกล่าวสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นหลังจากนี้จะไม่ทำงานร่วมกันอีกแล้วหลังจากทำงานร่วมกันมาเป็นเวลานานไกด์สาวชาวไทยให้การกับผู้สื่อข่าว